ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าน้องเลิฟลี่
แล้วก็ อะไร
และใครอีกนะน้องพลอย และก็น้อง
แล้วก็
ริชชี่
แล้วชีชี
วันนี้เรามาทำวันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
แข่งกันกินกัน
แข่งกันกินขนม จะมาแข่งกันกินเยลลี่เจเล่นะคะ แล้วก็
แล้วก็
ขนม
โอดีโอ
โอริโอคนละหนึ่งอันค่ะ
โอ โอดีโออีโอ
คนไหนที่ แพ้
ไอ
โดนอะไร
โอ้ย
แม่มัน
โดนทำหน้าอะไรนะทำหน้าคุณแม่ขอร้อง
เบ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะแจกขนมให้คนละหนึ่งอันนะคะ ถือขนมไว้ก่อนเลยนะ
ขอขอขอ
พร้อมกันแล้วยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
กินขนมให้หมดก่อนนะ แล้วก็กินน้ำต่อนะ ถ้าใครถ้าใครกินหมดก่อนยกมือนะคะ เอาหนึ่งสองกินได้เลยค่ะ ระวังติดคอจ๊ะจ๋าเคี้ยวด้วย จ๊ะจ๋าเคี้ยวด้วยติดคอจะติดคอ ไม่เป็นไร อย่ารีบกินเดี๋ยวติดคอ ค่อยๆกินจ๊ะจ๋าไม่เคี้ยวเลย ระวังติดคอนะ เดี๋ยวจะติดติดคอจ๊ะจ๋าก่อนเป็นคนแรก
อ้าวสองคนนี้เป็นผู้ดีเลยกินแบบผู้ดีเลยนะ
ฮะ อืมอืม เอาค่อยๆกินก็ได้ระวังติดคอ เอาค่อยๆกินสบายๆนะ ตอนนี้ขนมหมดกันแล้วนะคะเหลือแต่ เหลือแต่เยลลี่เจเล่นะกำลังดูดกันนะคะเออมีแววนะคะมีแววตอนนี้ หนึ่งคนที่จะหมดก่อนแล้วค่ะ หนึ่งคนที่จะหมดก่อนนะคะ <laughs> ใครหมดก่อนรีบยกมือนะคะ เอาเอาหมดใครหมดก่อนรีบยกมือนะ เดี๋ยวเราจะดูด้วยนะว่า หมดจริงหรือเปล่า <laughs> สองคน ข้างๆนะคะกำลังอาจจะจ่าหมดแล้วหมดว่ายังลูกหมดแล้วยัง
หมดแล้วหมดแล้วไหน หมดแล้วค่ะยัง
อ่ะหมดแล้วอ่ะเหลืออีกนิดนึงจ่าหมดเหลืออีกนิดนึงอ่ะ หลอดมันดูดไม่ขึ้นแล้วมั้งหลอดมันใหญ่
หมดแล้ว
อ่ะหมดแล้วหนึ่งคนอ่ะคนที่สองหมดยัง
หมดแล้ว
อ่ะหมดแล้วค่ะ เหลืออีกสองคนอ่า ค่อยๆกินก็ได้ ค่อยๆกินเดี๋ยวติดคอ
อะไรอยู่ข้างหลังอ่ะ น้ำไง
<laughs>
แล้วพี่จะไปไหนคะ
พาน้องเลิฟลี่ไปไหน <laughs> แอบดูน้องเลิฟลี่ทำอะไรอะ
ทำอะไรอ่ะ
ไปบ้วนน้ำลาย
ตุย คิดตุย
หาคิดตุย
อยากเป็นลมเลย้
ค่อยๆกินก็ได
สองคนนี้แพ้ แล้วชนะ
ยังไม่ยังยังไม่ยังไม่หมดค่ะ
ดิชี่จะหมดกันเลย
ตอนนี้น้องลิชชี่เริ่มนำแล้วนะคะ
เลชี่สู้สู้
น้องพลอย น้องพลอยก็ค่อยๆดูด <laughs>
เลย ฟังนะชี
น้องพลอยก็ใกล้จะหมดแล้วนะเนี่ย
ชี ชีชี
ใครหมดก่อนรีบยกมือเลยนะ ใครหมดก่อนรีบยกมือนะ
สองคนนี้ใครจะหมดก่อนหนูว่าเลชี่
<laughs>
เลชี่ เลชี่สู้สู้เลชี่สู้สู้
อ่าอย่าเสียงดัง เพื่อนกำลังมีสมาธิอยู่
อย่าเล่น
<laughs> โอ๊ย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 
จ๊ะจ๋าชนะคนแรกเธอชนะคนที่สองเฮ้ยนี่ของใครอ่ะ
โอ๊ยน้องพลอย
นะไหน
น้องพลอยเกือบจะหมดแล้ว น้องพลอยเกือบจะหมดแล้ว
ของไอซ์ ไอซ์กลับบ้านไปแล้ว
สงสัยสองคนนี้จะเสมอกันไงเลยไงเลยเนี่ย
ไอซ์กลับบ้าน คอยมด
น้องพลอยหมดก่อน <laughs> น้องพลอยหมดก่อนนะคะลิชชี่ น้องลิชชี่ ดูถ้าจะหมดก่อนนะ แต่ก็แพ้จนได้อาจารย์จ๋านั่งลงค่ะเอาแล้วคนแพ้เราบอกว่าให้ทำอะไรนะ ทำหน้ายังไงนะ
ทำหน้า
<laughs>
คุณแม่ขอร้อง
ทำหน้าคุณแม่ขอร้องอาจารย์จ๋าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องลิชชี่หยุดกินก่อนเลยลูกดูจ้าจ๋าทำหน้าคุณแม่ขอร้องลิจ๋าทำหน้ายังไง หันหน้ามาทางนี้ดิทำยังไงนะ ทำจมูกบานๆหน่อยอะ <laughs> ทำได้ไหมทำได้ไหมคะ น้องลิชชี่ทำได้ไหม
แม่ทำอย่างนี้
ถ้าทำไม่ได้ถ้าทำไม่ได้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่ทำให้อะ
ไม่เอาอ่ะหนูไม่เอา
ฮะ เดี๋ยว น้องลิชชี่ทำไม่เป็นนะเดี๋ยวเราจะให้ทำพร้อมกันทั้งสี่คนเลยนะคะ เอาละหนึ่งสองสามทำได้เลยคุณแม่ขอร้อง <laughs> เอาละค่ะ วันนี้เด็กๆก็
ก็ แม่ไปก่อน
แข่งขันกันเรียบร้อยแล้วนะสนุกสนานเราวันนี้เราก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ
หนูชนะ ก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ค่ะ ค่ะ
จับจับไข่ให้น้อง
ให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยเอาละค่ะ วันนี้บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
<laughs>